ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับชาว Cokey P และสวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เปิดตัวในบ้านนะครับ ใครที่เข้ามาหน้าคลิปเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าจริงๆแล้วไม่ได้มา test รถนะครับ แต่ช่วงนี้สถานการณ์นะหลายๆคนรู้กันอยู่ว่ามันต้องกักตัวอยู่ที่บ้านใช่ไหมจะออกไปทำงานจะออกไปถ่ายอะไรบางทีมันก็ลำบากไม่อยากสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ผมเชื่อแหละว่าทุกคนเบื่อแหละนะครับ ผมก็เบื่ออยู่บ้านเนาะไม่รู้จะทำอะไรนะครับทำงานเสร็จแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไร ด้วยความที่เป็นคนชอบขับรถชอบไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะครับ แล้วมันไม่ได้ออกมันอึดอัดหัวใจคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็ใครที่เป็นคนที่ชอบขับรถเหมือนกันเนี่ยน่าจะรู้ดีว่ามันอึดอัดขนาดไหน เป็นครั้งแรกของช่องเลยนะครับ จะเป็นคลิปที่พาไป unboxing กันดูว่าของชิ้นนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ด้วยสถานการณ์นะที่ออกไปไหนไม่ได้ใช่ไหมออกไปขับรถไม่ได้ เราก็มาขับรถในเกมกันดีกว่านะ แต่บอกเลยว่าเกมเนี่ยค่อนข้างจะสมจริงเลยนะครับ แต่จะให้มาเล่นกับคีย์บอร์ดกับเมาส์มันก็ไม่ใช่ใช่ไหม ผมเลยจัดนี่มาเลยนะครับ ก็ชุดพวงมาลัยเกียร์แป้นคันเร่งต่างๆนะครับของ Logitech G29 นะครับ เดี๋ยวจะมาลอง Unboxing กันดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็สั่งจาก JIB Online สั่งเมื่อวานประมาณบ่ายๆนะครับ วันนี้ตอนเช้าถึงเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปแกะกล่องกันว่าเป็นอย่างไรและเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ จะมีคลิปที่เป็นแบบคล้ายๆเป็น cast เกม แต่เราจะมาขับรถที่มันเป็นพวกซุปเปอร์คาร์ sport car hypercar อยากชมคันไหนมาคอมเมนต์กันได้นะ จะพยายามทำให้มันหลากหลายนะ ก็อย่ารอช้าไปชมกันเลยจ้า นะฮะ ก็ตามสไตล์นะ เหมือนนักรีวิวเลยป่ะ ตั้งกล้องอย่างนี้นะครับ <laughs> ก็ลองคลิปแรกนะ เปลี่ยนกล้องเป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกันดูว่า 1 เซตนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็สั่งมาจริงๆ มันคืออย่างที่บอกว่าชิ้นแรกอะเซตใหญ่จริงๆมันคืออันนี้นะครับ คุณผู้ชมมันก็จะมีพวงมาลัยแล้วก็แป้นที่เป็นพวกคันเร่งเบรกคลัชนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยต้องสั่งเพิ่ม อันนี้1,000 กว่าบาท 1,500 1,600นะ เป็นเกียร์นะ เป็นเกียร์แบบเกียร์ manual นะ เวลาขับรถที่เป็นแบบเวลาเล่นเกมที่มันขับรถมันก็จะได้อีกสไตล์หนึ่งนะ ได้ความเร้าใจ แล้วก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้นะครับผมไม่รู้ว่าโปรโมชั่นที่อื่นเป็นไงนะ แต่ตอนนี้นะที่ JIB อ่ะพอสั่งชุดนี้ใช่ไหมมันลดราคาอยู่ด้วย มันลดราคาเหลือเท่าไหร่นะ11,000หรือไงเนี่ย มันแถมเสื้อที่เป็นแบบแจ็คเก็ตด้วยนะครับของ Logitech นะก็ใส่มา แต่ไซส์เนี่ยน่าจะเลือกไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ได้ถามผมนะแล้วผมก็ได้ไซส์ L มา ซึ่งมันก็น่าจะประมาณนี้เนาะเนี่ยเสื้อก็ Logitech ก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็นเสื้อแบบเสื้อแจ็คเก็ตปกติแหละนะครับ ก็ถือว่าสวยดีนะ ประมาณนี้อันนี้ถัดไปก่อน เรามาแกะในส่วนของพระเอกวันนี้กันดีกว่านะครับ ว่าภายในมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เกียร์หลบไปก่อนเนาะ เกียร์หลบไปก่อนนะครับ ในส่วนของกล่องพระเอกเนี่ยอย่างที่บอกว่า Messenger เขาส่งมามันทีอาจจะมีแบบเขาต้องรัดสายรัดอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาบางทีเข้าใจได้แล้วมันบู้อาจจะบู้มาจากการขนส่งเนี่ยแหละ นะครับรอบกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ Logitech G29 นะฮะแล้วก็เนี่ยมีสเปคมีอะไรต่างๆอันนี้เป็นของศูนย์ไทยเนาะมีการรับประกัน2ปีด้วย นะครับนี่ นะก็ถือว่ายาวๆกันไปเรามาแกะดีกว่านะครับว่ามันน่าสนใจขนาดไหนแล้วก็ feel ผิวสัมผัสของพวงมาลัยถ้าเทียบกันกับรถจริงๆเนี่ยนะมันเป็นยังไงนะผมสามารถเทียบกันได้เวลาผมขับมาหลายรุ่นไม่ว่าจะเป็น รุ่นถูกๆ eco car หรืออะไรหรือว่าจะเป็นรถแพงนะครับ Benz เบิร์นปอชงปอเช่เฟอร์รารี่อะไรเงี้ย พอจะจับ feel เดี๋ยวจะเทียบให้กันว่าเอ้ยหนังมันเป็นยังไงไปลุยกันเลยดีกว่า นะครับอันนี้แกะสดๆเลยนะเพิ่งได้มาเมื่อกี้เลยนะครับก็มาถ่ายให้คุณผู้ชมได้ชมกัน นะฮะอันนี้ตื่นเต้นเหมือนกันนะผมไม่เคยเล่นผมเพิ่งขอความรู้มาจากเพื่อนๆ Cokey P ไงเขาบอกว่ามีรุ่นนี้กับอีกรุ่นหนึ่งไง Thrustmaster T300 ใช่ไหม มันแพงกว่าหน่อยนึงอะชุดนั้น เกือบ 20,000 มั้งแต่เขาบอกว่าพวก ความสมจริงต่างๆมันดีกว่านะแต่นี่ก็พอประมาณแหละ Logitech ผมถือว่าแบรนด์นี้มันก็โอเคอยู่นะเพราะว่าหลายๆอย่างมันใช้ของ Logitech นี่เปิดขึ้นมานะครับกล้องอาจจะแคบไปนิดนึงนะเพราะผมพยายามถ่ายเป็นแบบว่า มุมกล้องที่เป็นแบบปกติมากที่สุดนะเวลาใช้พวก wide super wide อะไรอย่างงี้คนชอบแบบว่า ไงว่าเฮ้ยพวกสัดส่วนของที่จะรีวิวไม่ว่าจะเป็นรถอะไรต่างๆมันผิดมันเพี้ยนไป นะอันนี้ก็พยายามอยู่นี่ ข้างในประมาณนี้เลยเฮ้ยมันแกะไหมยังเนี่ย ยังมั้ง นะครับ แต่มันแบบ พวกแบบวัสดุต่างๆนี่ก็แบบ น่าจะเก็บมาสักพักกันแหละนะครับเพราะว่าพวกซองพวกต่างๆเนี่ยพลาสติกมันมีแบบมี รอยอะไรนิดหน่อยแหละเดี๋ยวลองดูนะว่าใช้ได้เปล่าถ้าใช้ไม่ได้เดี๋ยว เคลมประกันเอานะครับอันนี้ก็พวกอะแดปเตอร์ นะมีมาให้ สักครู่นะอันนี้ที่ขาดไม่ได้เลยสเปคต่างๆนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับ โอ้เบาะต่างๆอันนี้คือเบาะเหมือน รถจริงเลยเนาะ อันนี้แค่นี้ก่อนนะเพราะผมก็เอามาลองเล่นๆดู น่าจะยังไม่แกะหรอกเพราะว่าพวกสายเสยมันยังเนียนอยู่เลยแต่แค่แบบอาจจะเก่าเก็บอันนี้ก็พวกคู่มือการติดตั้งต่างๆนะ แยกไว้ก่อนแล้วก็พระเอกของเราอันนี้นะฮะเรามาโอ้โหหนักนะเนี่ย หนักว่ะ ผู้ชม หนักพอใช้ได้เลยคุณผู้ชม แหงแหละนะครับบอกว่ามันค่อนข้างสมจริง ไหนขอดมกลิ่นนะกลิ่นใหม่ กลิ่นพลาสติก เรามาแกะไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับน่าจะเป็นแบบ เนี่ย แกะไงเนี่ย อ๋ออยู่นี่ มานะครับ ผมว่า ผิวสัมผัสต่างๆมันก็ ถือว่าพอใช้ได้นะไม่ได้แย่เลยนะผมว่านะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นพวกแบบ box ที่ว่าเวลาเราจะเล่นนะครับแล้วก็หนีบไปกับโต๊ะ อันนี้คือแบบผมยังไม่มีความรู้นะผม first เหมือนกันเลยครั้งแรก นะครับประมาณนี้สำหรับ ที่หนีบนะครับการใช้งานก็คืออย่างนี้แหละเราไปหนีบตรงขอบโต๊ะใช่ไหมแล้วเราก็เล่น เรามาดูผิวสัมผัสดีกว่านี้ไว้ คร่าวๆแค่นี้แล้วกันผิวสัมผัสพวงมาลัยนะฮะคุณผู้ชม เป็น3ก้านทรงสปอร์ตท้ายตัดนี่ไงเหมือนรีวิวรถเลยนะครับแล้วก็ หนังเนี่ยหนังจริงด้วยนะ ผมมองว่ามันเป็นหนังที่ ค่อนข้างใช้ได้เลยแล้วก็ข้างในเนี่ยตามที่เข้าใจก็คือเหมือนคล้ายๆจอยสติ๊กของ PlayStation นะครับเนี่ยที่เราคุ้นเคยกันแหละนะครับ L1 L2 L3 R1 R2 R3 อันนี้ก็พวกปุ่มต่างๆไว้เซตบวกลบต่างๆอันนี้คือเหมือนจอยสติ๊กเลยแล้วก็มี Paddle Shift มาให้ด้วย ดูผิวสัมผัสผมว่าดีกว่ารถยนต์จริงๆบางรุ่นอีกนะในส่วนของ Paddle Shift คุณผู้ชมเนี่ย แล้วก็พวงมาลัยก็จะมีเป็นแถบตรงนี้เหมือนแบบว่าพวกรถที่มัน High Performance อะเวลาเราขับอย่างนี้ใช่ไหมบางทีอยู่ใน track อะเราไม่รู้ว่าพวงมาลัยมันตรงไม่ตรงหรอกนะครับเรา แวบเดียวอะจุดสังเกตคือจะเห็นแถบตรงนี้คือถ้าเกิดมันขับตรงเนี่ยจะอยู่อย่างนี้อันนี้หลักการของพวกแบบรถที่อยู่ใน track รถแข่งอะไรต่างๆอย่างนี้ผิวสัมผัสนะครับ วงขนาดกำลังพอดีมือเลยมี grip มาให้เล็กๆด้วยแล้วก็เนี่ย มันเป็นหนังแท้นะ ผมมองว่า ต่างๆผมถือว่าโอเคเลย ผิวสัมผัสต่างๆดีเลยแล้วก็ แถบตรงนี้ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะเดี๋ยวต้องลองเล่นดูก่อนมันคือแถบที่เหมือนแบบว่าพวกรถเฟอร์รารี่อ่ะเวลาขับมาแล้วรอบมันถึงมันจะมีเป็นเส้นจุดแดงๆวืดวืดอะไรเงี้ยให้เราเปลี่ยนเกียร์ shift เกียร์และปุ่มตรงนี้ก็เซตได้ว่าจะ Play 3 Play 4แต่ผมเอามาเล่นกับ PC นะครับประมาณนี้และไอ้ส่วนนี้ก็ USB เสียบคอม ง่ายๆเลยประมาณนี้เนาะ ไม่ได้มีอะไรมาก ผมมองว่าวัสดุค่อนข้างโอเคเลยนะไม่ได้แย่เลยนะเป็นแบบพลาสติกที่ ก็ตามราคาแหละนะครับเถิบไปเรามาดูกันต่อว่ามีอะไรอีกอันนี้ก็เป็นอีกพระเอกหนึ่งเหมือนกันนะอันนี้น่าจะหนักนะเดี๋ยวผมขออนุญาตลุกแล้วกันนะ อันนี้น่าจะหนักเพราะว่า มันเป็นจุดที่เราต้องใช้เท้าอ่ะมันน่าจะต้องมีน้ำหนักพอสมควรมันจะได้อยู่กับที่ไงนี่หนักจริงๆด้วยนี่แกะไปพร้อมกันเลย กลัวหลุด เป็นในส่วนของ paddle ต่างๆที่ ไว้เหยียบ นะครับพวกแบบ แป้นคันเร่งแป้นเบรกคลัชอะไรต่างๆอย่างนี้นะครับก็ หนักอันนี้อย่างที่บอกเลยว่าเขาไว้สำหรับแบบรองตรงเท้าอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นหัว USB เหมือนกันเนาะ นะครับแล้วก็ น้ำหนักมีพอสมควรเลย นะครับ วัสดุต่างๆผมมองว่ามันก็ไม่ได้แย่นะมันค่อนข้างแบบใช้ได้อยู่ พอสมควรเลยนะครับแผ่นตรงเนี้ย นะเป็นแบบที่กันลื่นนิดนึงของ Logitech นะครับและนี่ก็ แป้นคันเร่งอันนี้แป้นเบรกแป้นเบรกนี่มีแรงต้านเยอะเหมือนกันนะดูดิ แรงต้านเยอะแป้นเบรกอะ เนี่ยระยะต้านเยอะนะครับคันเร่งจะนุ่มลงหน่อยแล้วก็คลัชก็นี่ก็จะน้ำหนักคล้ายๆแป้นคันเร่งนะเดี๋ยวไปลองขับกันจริงเพราะว่าจริงๆแล้วโดยรวมมันไม่ใช่แค่นี้นะครับมันอยู่ที่เราเซตในเกมด้วยว่าจะขับเป็นยังไงนะครับหลักๆประมาณนี้เนาะมันไม่ได้เยอะหรอกมันก็เหมือนรถคันนึงแหละแต่แค่เขาจำลองเป็น simulator ขึ้นมานะครับอยู่ที่ว่ามันจะสมจริงเท่าไหร่แค่นั้นเอง นะครับก็เป็น USB นะฮะ หนักพอสมควรเลยนี่ ไป ประมาณนี้นะครับสำหรับ Logitech G29 เรามาแกะนี่กันต่อดีกว่าคุณผู้ชมอันนี้จะพยายามทำคลิปแบบไวๆอยากเล่นจริงๆไม่ใช่เลยหรอก <laughs> อันนี้เรามาแกะในส่วนของเกียร์กันต่อนะครับแกะไปพร้อมกัน คัตเตอร์น่ารักว่ะแค่นี้เอง <laughs> นะคุณผู้ชมเป็นไงบ้างอยู่บ้านเบื่อไหมฮะก็สู้ๆกันนะเพราะว่า เราต้องช่วยกันแหละโลกนี้มัน น่ากลัวจริงเพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครเป็นเนาะแล้วก็ เราไม่รู้ด้วยว่าใครเป็นพาหะหรืออะไรพยายามถ้าเกิดใครที่บ้านมีใครมีแบบผู้สูงอายุหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เอาใจช่วยนะครับเพราะว่า ถือว่าผู้สูงอายุเนี่ยเป็นจุดที่แบบเปราะบางมากสำหรับไวรัสตัวนี้นะครับจริงๆแล้วเขาบอกว่าไวรัสตัวนี้บางคนอาจจะ เป็นแบบวัยรุ่นอาจจะมีเชื้อก็ได้แต่ไม่ออกอาการ นะครับก็มันอยู่ที่ภูมิคุ้มกันนะพยายามไปออกกำลังกายนะครับฟิตเนสปิดก็ไปลองหาที่วิ่งที่อะไรกันดูนะครับอย่าอยู่บ้านเฉยๆละกันเพราะว่าร่างกายแข็งแรงไว้ก็ดีที่สุดแล้วนะเอาใจช่วยทุกท่านนะเรามาแกะกันต่อดีกว่าบ่นเยอะแล้ว นะเปิดขึ้นมาคุณผู้ชม ในส่วนของกล่องเกียร์ตรงนี้กล่องใหม่หน่อยนะอันนี้น่าจะแบบ ใหม่เพราะว่าเกียร์เนี่ยมันเห็นบอกว่าขายบ่อยมากขายง่ายกว่าแป้นคันเร่ง นะครับนี่กล่องไม่มีอะไรแล้วจริงๆข้างในเขามีเป็นแบบเนี่ย คู่มือแต่เขาติดไว้ข้างในช่างมันเถอะนะไม่แกะดูอยู่แล้ว นะครับอันนี้ก็ใหม่เอี่ยมเลยอันนี้ใหม่กว่ากล่องเมื่อกี้ ทั้งซองพลาสติกทั้งซองอะไรต่างๆนะ เกียร์นี้ก็ ว้าว เกียร์เป็นพลาสติกเหมือนกันแหละก็คือหนีบกับโต๊ะใช่ไหมแล้วก็เราก็เสียบกับไอ้พวกชุดต่างๆเนี่ยแล้วก็เวลาใช้ก็ step เหมือนเกียร์ปกติแหละมันเป็นแบบ6 speed นะครับแล้วก็มีเกียร์ถอยหลังมีอะไรต่างๆมาให้ ผิวสัมผัสต่างๆ อันนี้เหมือนตรงพวงมาลัยเลยคือเป็นแบบหนังสังเคราะห์แหละแต่ผิวสัมผัสค่อนข้างดีนะเหมือนรถยนต์จริงๆเนี่ยอันนี้พูดตรงๆนะ แล้วก็นี่เกียร์ step นี่ปั๊บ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 เอาเป็นว่ามันสมจริงขนาดไหนเดี๋ยวไปลองเล่นกันดูดีกว่านะครับก็อดใจรอก่อนเนอะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับจริงๆอะผมไม่ใช่ว่าผมจะเปลี่ยนไปแนวเกมอะไรหรอกช่วงนี้โควิดเนอะแล้วก็รถ test เนี่ยช่วงนี้มันน้อยผมก็เลยแบบด้วยความอยากขับรถอะนะเลยซื้อ simulator ที่เป็นแบบขับรถมาลองทำเป็นคลิปกันดูดีกว่าเผื่อใครชอบนะครับแล้วก็จะลอง ขับรถหลายๆแบบดูนะครับไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์คาร์รถอะไรต่างๆเนี่ย request มาได้ว่าเห็นผมขับรถรุ่นอะไรแล้วก็มันจะมีหลายๆเกมมี simulator ที่เป็นแบบเราขับรถ10ล้อไปส่งไม้อะไรเงี้ยผมว่ามันน่าสนุกอะผมเลยซื้อมาเล่นดีกว่านะครับชอบไม่ชอบประการใดก็มาคอมเมนต์ให้ทราบกันได้นะครับเผื่อจะเป็นแบบทางเลือกว่าเฮ้ยต่อไปจะทำคลิปอะไรมั่งแต่จริงๆอะ หลักนะครับพื้นฐานของช่อง Cokey P คือรีวิวรถนั่นแหละรีวิวรถจริงๆนะไม่ใช่ในเกมนะรีวิวรถแล้วก็มีแบบ POV อย่างที่ทุกคนชอบนะครับและในสต็อกในช่วงนี้ก็ยังมีเหลืออยู่หลายคันแต่พอดีซื้ออันนี้มาก็เอาลงก่อน นะฮะประมาณนี้ นะครับไปรอชม คลิป ที่เป็นแบบขับ ในเกมจริงๆกันเลยดีกว่านะครับก็อดใจรอแป๊บนึงแล้วกันเดี๋ยวจะ พยายามทำให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับสำหรับคำแนะนำว่าเฮ้ยอยากได้ชุดนี้บางคนแนะนำมาหลายแบบเลยก็เป็นทางเลือกนะจริงๆผมก็เป็นมือใหม่ของวงการนี่แหละนะครับก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับทั้งพี่ๆน้องๆทุกคนที่มาเชียร์มาอะไรกันก็ฝากติดตามช่อง Cokey P ด้วยนะครับก็จะมีคลิปต่างๆมากมายแหละทั้งการขับรถแบบ simulator ทั้งเกมนะหรือว่าจะเป็นรีวิวรถจริงทุกแบบเลยอยากชมคันไหน request มาได้แล้วก็จะที่สำคัญของช่องนี้เลยเป็นหลักก็คือ รีวิว test drive แบบ POV นั่นเอง นะครับก็หลักๆโดยรวมของคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับขอลาไปก่อนกับอุปกรณ์นะครับ simulator ของ Logitech G29 ครบเซต นะครับค่าตัวนี้ก็ประมาณ 12,000 กว่าๆนะครับไปลองดูกันได้นะอันนี้ผมไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใดผมเสียตังค์เองทุกบาททุกสตางค์นะครับก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Cokey P รอไว้ได้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านปลอดภัยรักษาเนื้อรักษาตัวด้วยสวัสดีครับ